เทศมาเลเซียห้องม.4/2 ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับก็คือแล้ววันนี้ห้องของเราม.4/2 จะนำเสนอประเทศอาเซียนชื่อว่ามาเลเซียนะครับผมก็คือและธงนี้ที่ผมถืออยู่ชื่อว่า มาเลเซียเขาเรียกว่าธงริ้วแห่งเกียรติศักดิ์นะครับพระจันทร์เสี้ยวที่เห็นอยู่นี้คือศาสนาประจำชาติศาสนาอิสลามดาวทั้ง14แฉกที่เห็นอยู่เรียกว่าดาวดาราสารพันซึ่งหมายถึงเอกภาพของทั้ง14รัฐในมาเลเซียนะครับสีน้ำเงินคือสีแทนความสามัคคีของประเทศมาเลเซียส่วนแถบลายขาวสลับแดง คือความเป็นเอกภาพความเสมอเท่าเทียมของทั้ง14รัฐนะครับ โอเคนะครับสัตว์ประจำชาติของมาเลเซียคือเสือโคร่งดอกไม้ประจำชาติคือบูหงารายาหรือดอกชบาในของชาติเรานะครับ ต่อไประบบการปกครองนะครับก็เอาสั้นๆก็คือระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเหมือนของไทยเราส่วนสิ่งสุดท้ายก็คือมีรามาธิบดีเป็นประมุข รามาธิบดีจะเลือกมาจากสุลต่านจากทั้ง9รัฐในมาเลเซียนะครับผมโอเคครับผมเสียเวลามากพอแล้วนะครับคิดว่านะโอเคนะครับต่อไปก็ขอเชิญการแสดงดูการแสดงของห้องเลยครับขอบคุณมากครับ
เพลงจะเริ่มยัง ซ้อมมานานแล้วนะเนี่ย เพลงเนี้ย
เฮ้ยจังหวะมันคุ้นเพลงมาเลเซียนี่นะเราร้องได้ มาเลยมาเลย
เฮ้ยยุประเทศมาเลเซียมันมีจริงเหรออยู่ที่ไหนเหรอ
มีสิมีสิมาเลเซียก็อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยเรานั่นเอง
แล้วมาเลเซียมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ก็นู่นเลยพีโตนัสตึกแฝดน่ะรู้จักไหม
ไม่อะ
งั้นก็ไม่รู้ต่อไปเถอะ
อย่างนี้ดิเราไปมาเลเซียกันดีกว่า
งบไม่พอนะไปได้แค่แถวชายแดนเท่านั้นแหละ
ยุทำไมถึงอยู่ดีๆขายก็ของขึ้นมาล่ะ
อะไรหรอ
เดินทอดน่องไง
ไม่รู้ใช่ไหม ที่นี่เขารีบร้อนกันไปไหนเนี่ยหรือว่าคนที่นี่เขาจะรีบร้อนมาเลเซียกัน
Selamat datang สวัสดีครับ
อ้าวคุณเป็นคนไทยเหรอ
อ๋อเปล่าครับผมเคยไปประเทศไทยครับโอ้ยไม่ทันแล้วต้องรีบไปแล้ว
ทุกคนเขารีบไปไหนกันเหรอคะ
วันนี้มีการแสดงครั้งใหญ่ในการเต้นพื้นบ้านของมาเลเซียและแสดงลิเกโคโนด้วยนะไปดูด้วยกันไหมล่ะเดี๋ยวงานก็เริ่มแล้วนะ
งั้นพวกเราไปกันเถอะ
ก็ท่าน การแสดงลิเกกูอยู่ ขอเชิญรับชมได้เลยนะครับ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 
อะไรนะ
Selamat datang
สุมาดาตังจ้า ถ้าไทยที่นี่เหมือนของไทยเหรอครับ
ไม่เหมือนค่ะ ถ้าทักทายของที่นี่จะเรียกว่าสลาม คือยื่นมือทั้งสองมาสัมผัสกันแล้ววางไว้ที่หน้าอกค่ะ
โหการแสดงเมื่อกี้เป็นการแสดงที่สวยงามมากเลยนะคะ แถมชุดก็ยังสวยอีกด้วย
แน่นอนสิคะ ที่นี่ชุดของผู้ชาย ทั้งชุดจะมีลวดลายและสีสันเหมือนกันทั้งชุด จะไม่นิยมลวดลายสัตว์เพราะผิดหลักศาสนาอิสลาม เสื้อผู้ชายใส่เป็นแขนยาวและกางเกง หรือจะนุ่งสลุงก็ได้ ถ้าใส่กางเกงต้องมีผ้าพัน ที่ศีรษะจะสวมหมวกแขกกำมะหยี่สีดำค่ะ
ครับ ส่วนผู้หญิงมีเครื่องแต่งกายน้อยชิ้นกว่าผู้ชาย ทั้งเสื้อและกระโปรงมีสีสันและลวดลายเดียวกับทั้งชุด หรือสีที่เข้ากันนิยมลวดลายดอกไม้สีสดใสวิ้งวิ้ง
นั่นคนเขามุงอะไรกันนะครับ
ไก่สะเต๊ะจ้าไก่สะเต๊ะไก่สะเต๊ะอร่อยอร่อยถูกๆจ้า
ครับ นั่นคือคนที่มารอซื้อไก่สะเต๊ะเพราะสะเต๊ะเป็นอาหารประจำชาติของคนที่นี่ แต่คนส่วนใหญ่เป็นคนอิสลามจึงทานหมูไม่ได้ จึงเป็นเนื้อไก่แทน ไก่สะเต๊ะร้านนี้อร่อยมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ทาน
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะว่าเงินของที่นี่น่ะ จะมีหน่วยเป็นริงกิต1ริงกิตก็ประมาณ 11 บาทของไทยนั่นแหละ
อ๋อ ว่าแต่คนเยอะจริงเชียว ฉันหิวแล้วนะ
อุ๊ย อย่าค่ะอย่ายืนแบบนั้น เพราะที่นี่การยืนเท้าใส่เอว ที่มาเลเซียจะแสดงถึงความก้าวร้าวนะคะ
ขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษจริงๆอ๋อไก่สะเต๊ะได้แล้ว โอ้อร่อยจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นน่ะเหมือนของไทยเลย
ไหน อ๋อ หนังตะลุงนี่นา
อ๋อใช่แล้วครับ หนังตะลุงเป็นการละเล่นที่ใช้หนังมาฉลุลวดลายให้เกิดความสวยงาม และใช้ไฟส่องเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินในการชม
โอ้ หนังตะลุงของไทยเลยอ่ะ
จะไม่เหมือนได้ยังไงล่ะคะ ก็เราทั้งสองประเทศเป็นสมาชิกอาเซียนเหมือนกันนี่นา ประเทศของสองเราก็มียุคประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาใกล้ๆกัน วัฒนธรรมจะเหมือนกันบ้างก็ไม่แปลก ประเทศหลาย ๆ ประเทศก็เป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง เหมือนเพื่อนที่พึ่งพากันได้เสมอ
แล้วพวกคุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วหรือครับ
ก็พร้อมที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนไงคะ
อ๋อครับ <coughs> พวกเราพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน
มั่นใจหรอที่จะมีแค่สองคำว่าอาเซียนน่ะมันไม่ได้จำกัดขอบข่ายแค่นี้หรอกนะ มันเป็นประชาคมที่ขาดใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว10คือ10หนึ่งเดียวอาจจะอ่อนแอ แต่ถ้าเรารวมกันเราต้องทรงพลังทัดเทียมต่อมหาอำนาจอย่างแน่นอน แล้วคราวนี้แหละพวกท่านมั่นใจหรือยัง
มั่นใจสิ เพราะพวกเราคืออาเซียน
เป็นรูปรวงข้าวนะคะ เป็นรวงข้าว10รวงที่รวมกันเป็นอาเซียนค่ะ จบแล้วนะคะการแสดงจากห้องม.4/2 ค่ะปรบมือเลยค่ะ ประทับใจกันไปห้องแรกนะคะจากมาเลเซียเพื่อนบ้านทางใต้ของเราต่อไปค่ะใกล้ขยับเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ